ผมกลับมาแล้วครับ กลับมาในฐานะทหารที่รอดชีวิตจากสมรภูมิที่ไม่มีใครอยากจดจำ ฝุ่นดินและคราบเลือดล้างออกได้ แต่สิ่งที่ติดตัวกลับมาคือแววตาที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ก่อนไปผมเป็นแค่เด็กหนุ่มที่อยากรับใช้ชาติ อยากพิสูจน์ตัวเอง ไอ้หนุ่ม ตั้งใจฝึกนะ กลับมาจะได้เป็นฮีโร่ เสียงของครูฝึกยังก้องอยู่ในหู แต่สิ่งที่ผมเห็นไม่ใช่ความกล้าหาญไม่ใช่ชัยชนะ มีแต่ความสูญเสีย เพื่อนร่วมรบที่เคยหัวเราะด้วยกัน กลายเป็นเพียงชื่อบนแผ่นหิน ความหวังที่เคยมี มอดไหม้ไปกับเปลวเพลิง ผมจำได้ดี ตอนที่จ่าดำโดนยิงต่อหน้าต่อตา ช่วย ช่วยผมด้วย คำสุดท้ายของจ่ายังดังก้องอยู่ในใจ ตอนนี้ผมกลับมายืนอยู่หน้าบ้าน มองครอบครัวที่รอคอยผมด้วยรอยยิ้ม แต่ในแววตาของผม มันไม่ได้มีรอยยิ้มนั้นอีกแล้ว ผมรู้ว่าชีวิตต้องดำเนินต่อไป แต่แววตาคู่นี้จะไม่มีวันลืมเลือนสิ่งที่ได้พบเจอ และผมหวังว่าสักวันหนึ่ง แววตาของผมจะกลับมามีความหวังได้อีกครั้ง